วันพระเดือนธันวาคม ปีพุทธศักราช 2564 ตรงกับวันไหนบ้าง วันพระเดือนธันวาคม ปี 2564 ตรงกับวันเสาร์ที่ 4 ธันวาคม 2564 แรม 15 ค่ำ เดือน 12 ปีฉลู วันอาทิตย์ที่ 12 ธันวาคม 2564 ขึ้น 8 ค่ำ เดือนอ้าย ปีฉลู วันอาทิตย์ที่ 19 ธันวาคม 2564 ขึ้น 15 ค่ำ เดือนอ้าย ปีฉลู วันจันทร์ที่ 27 ธันวาคม 2564 แรม 8 ค่ำ เดือนอ้าย ปีฉลู นั่นก็คือวันพระเดือนธันวาคม 2564 นะคะ สวัสดีค่ะ